อดภัยนะครับ ดังนั้นครับเรามาจับตาดูในส่วนของการเคลื่อนไหวและก็การแกว่งตัวของสินทรัพย์อื่นๆ เพื่อใช้เป็นปัจจัยชี้นำในส่วนของราคาทองคำนะครับ รวมทั้งในส่วนของการจับตาดูผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่า FED ครับว่า FED เองจะโฟกัสไปที่ประเด็นอะไร แล้วก็จะส่งผลอย่างไรต่อแนวโน้มราคาทองคำในระยะถัดไปนะครับ ครับทั้งนี้นะครับถ้าเรามาดูในส่วนของการคาดการณ์เกี่ยวกับแนวโน้มการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่า FED นะครับเราพบว่าเจ้าหน้าที่ FED หลายท่านต่างแสดงความเห็นในรูปแบบของการสนับสนุนให้ FED มีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายในเดือนมีนาคม เพื่อสกัดกั้นเงินเฟ้อนะครับคุณราเอลเบอร์นาร์ดหนึ่งในคณะผู้ว่าการ FED คุณริชาร์ดริสมอนด์ FED ชิคาโกแพทริกฮาร์เกอร์ FED ฟิลาเดลเฟียแล้วก็แมรี่ไดลี่ประธาน FED ซานฟรานนะครับล้วนแล้วแต่ออกมาสนับสนุนการคุมเข้มนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐทั้งสิ้นครับประเด็นดังกล่าวถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับที่ทำให้นักลงทุนคาดการณ์ว่าการประชุมของ FED ในค่ำคืนนี้จะมีการประกาศค่อนข้างชัดเจนว่าจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายในการประชุมประจำเดือนมีนาคมนะครับประเด็นดังกล่าวทำให้วานิชธนกิจขนาดใหญ่อย่างเช่น Goldman Sachs แล้วก็ Bank of America ออกมาคาดการณ์ครับว่าถ้า FED มีการส่งสัญญาณการคุมเข้มนโยบายการเงินในครั้งนี้จริงนะครับแล้วก็ขึ้นดอกเบี้ยในเดือนมีนาคมจริงจะทำให้ในปี 2022 หรือว่าปีนี้ FED สามารถขยับหรือปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยได้ถึง 4 ครั้งนะครับ นอกจากนี้ทิศทางเงินเฟ้อที่มีการเร่งตัวขึ้นนะครับแต่ระดับสูงสุดในรอบกว่า 40 ปียังเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับที่ทำให้มีการคาดการณ์ว่า FED จะเริ่มปรับลดงบดุล เร็วที่สุดเนี่ยน่าจะเกิดขึ้นในช่วงกลางปีนะครับหรือว่าประมาณเดือน 6 แล้วก็อย่างช้าไม่น่าจะเกินในส่วนของประมาณเดือน 7 หรือเดือน 8 หรือปลายปีนี้นะครับซึ่งณปัจจุบันเนี่ยงบดุลของธนาคารกลางสหรัฐพุ่งทะยานขึ้นกว่า 8 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐสิ่งที่นักลงทุนจับตาแล้วก็โฟกัสนะครับจะมีการเปิดเผยในส่วนของผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐในคืนนี้ประมาณ 2:00 นนะครับคาดการณ์อยู่แล้วครับว่า FED จะตรึงดอกเบี้ยนโยบายที่ 0 ถึง 0.25% ตามเดิมในการประชุมครั้งนี้แต่สิ่งที่นักลงทุนโฟกัสแล้วก็จับตาดูครับก็คือการคาดการณ์เกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจคาดการณ์เกี่ยวกับภาวะเงินเฟ้อในฝั่งสหรัฐนะครับว่าในอนาคตจะมีสัญญาณแล้วก็มีทิศทางเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรนะครับนอกจากนี้ FED จะมีการประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือนมีนาคมหรือการประชุมครั้งถัดไปหรือเปล่านะครับซึ่งเป็นสิ่งที่นักลงทุนจับตาอย่างใกล้ชิดแม้ว่าตลาดจะค่อนข้างมั่นใจหรือมีการคาดการณ์ครับว่าการประชุม ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตการประชุมในคืนนี้เนี่ยน่าจะมีการส่งสัญญาณอย่างชัดเจนในรูปแบบของการขึ้นดอกเบี้ยนะครับแต่สิ่งที่นักลงทุนจับตาก็คือการปรับลดวงเงิน QE โทษครับการสิ้นสุดในส่วนของวงเงิน QE ที่สิ้นสุดลงเฟดจะมีการเริ่มปรับลดในส่วนของงบดุลเลยหรือเปล่านะครับทั้งนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าเฟดพยายามดึงสภาพคล่องออกจากระบบเศรษฐกิจโดยการลดวงเงิน QE และก็การขึ้นดอกเบี้ยนะครับมาตรการต่อไปก็คือการปรับลดในส่วนของงบดุลหรือ balance sheet นะครับจะเกิดขึ้นเร็วมากน้อยแค่ไหนหลายคนมองว่าประมาณกลางปีเดือน7เดือน8นะครับถ้าเร็วกว่านี้จะเป็นปัจจัยลบต่อทองคำแต่ว่าถ้าช้าออกไปจะเป็นปัจจัยบวกกับทองคำนะครับนอกจากนี้ในส่วนของวงเงินที่จะมีการปรับลดจาก balance sheet หรืองบดุลที่สูงถึง8ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐมีการคาดการณ์ครับว่าโดยเฉลี่ยเนี่ยน่าจะมีการปรับลดลงประมาณ1แสนล้านดอลลาร์สหรัฐต่อเดือนนะครับสัญญาณดังกล่าวถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ยังคงกดดันการขยับและก็การปรับตัวขึ้นของราคาทองคำนะครับแม้ว่าราคาทองคำจะรับหรือซึมซับข่าวในประเด็นดังกล่าวไปแล้วในระดับหนึ่งแต่ก็ต้องบอกว่า ในส่วน ของยังมีรายละเอียดแล้วก็ดีเทลแล้วก็ ปัจจัยที่ตลาดยังจับตาอย่างเช่นการปรับลดงบดุลหรือการคาดการณ์เกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจในอนาคต ของธนาคารกลางสหรัฐนะครับซึ่งจะมีการเปิดเผยออกมาในค่ำคืนนี้เช่นกันซึ่งล้วนแล้วแต่จะส่งผลต่อทองคำแล้วก็ส่งผลต่อทิศทางตลาดหุ้นของบ้านเราแล้วก็ตลาดหุ้นในต่างประเทศด้วยนะครับ ทั้งนี้นะครับในส่วนของกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ IMF มีการออกมาปรับประมาณการหรือลดคาดการณ์การขยายตัวของเศรษฐกิจโลกลงก็ต้องบอกเลยว่าการที่ IMF ออกมาประกาศลด GDP หรือลดการคาดการณ์ของเศรษฐกิจโลกลงก่อนที่จะมีการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐก็เป็นการป้องปรามนะครับว่าเฟดถ้าเฟดเองหรือว่าธนาคารกลางสหรัฐลดดอกเบี้ยนโยบายเร็วลด balance sheet หรือถอนมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเร็วเนี่ยเศรษฐกิจโลกมันจะย่ำแย่นะความวิตกกังวลดังกล่าวถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กดดันการขยายตัวของเศรษฐกิจโลกนะครับกดดันการลงทุนในตัวสินทรัพย์เสี่ยงกดดันตลาดหุ้นสหรัฐกดดันตลาดหุ้นในหลายประเทศแต่เป็นปัจจัยบวกต่อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยครับ ทั้งนี้หากดูการคาดการณ์ของตัว IMF นะครับมีการปรับลด GDP ในปี 2022 ลงจาก 4.9 เหลือ 4.4% นะครับแล้วก็คาดการณ์ว่าปีหน้าเนี่ยเศรษฐกิจของปี 2023 น่าจะดีขึ้นจาก 3.6 เป็น 3.8 นะครับแต่อย่างไรก็ตามมุมมองหรือแนวโน้มในระยะสั้นยังคงมีความเสี่ยงนะครับ IMF มีการปรับลดในส่วนของคาดการณ์ GDP ของกลุ่มอาเซียนลงด้วยนะครับก่อนหน้านี้คาดการณ์ว่าอาเซียนจะมีเศรษฐกิจขยายตัวได้ 5.8% ปรากฏว่าคาดการณ์หลัง ครั้งล่าสุดเหลือเพียงแค่ 5.6% เท่านั้นเองนะครับนอกจากนี้ไทยก็ถูกปรับลดประมาณการการขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจลงจาก 4.5 เหลือ 4.1 นะครับ IMF ปรับลดการขยายตัวของเศรษฐกิจสหรัฐลงนะครับจากเดิมเนี่ย 5.2 เหลือ 4.0% โดยให้เหตุผลว่าจะได้รับผลกระทบจากการถอนมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของธนาคารกลางสหรัฐครับและยังมีการปรับลดการขยายตัวของเศรษฐกิจจีนลงนะครับจาก 5.6 เหลือ 4.8% โดยให้เหตุผลว่ามาตรการ Zero COVID Policy หรือการป้องกัน การระบาดของโควิด -19 ให้เป็นศูนย์เนี่ยจะส่งผลให้ภาวะเศรษฐกิจตึงตัวและยังมีความเสี่ยงของภาคอสังหาริมทรัพย์ที่จะทำให้เกิดการตึงตัวในระบบการเงินในฝั่งจีนนะครับสัญญาณดังกล่าวก็สะท้อนให้เห็นครับว่า IMF ปรับลดการคาดการณ์เศรษฐกิจขนาดใหญ่ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐจีนอาเซียนนะครับแล้วก็เศรษฐกิจโลกนี้ลงนะครับซึ่งสัญญาณดังกล่าวสะท้อนให้เห็นครับถึงแนวโน้มและมุมมองเชิงลบต่อภาวะเศรษฐกิจโลกที่ยังคงมีความเสี่ยงหรือยังคงได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิด -19 จากการถอนมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจจากภาวะเงินเฟ้อที่ยังคงมีสัญญาณเร่งตัวหรือมีการดีดตัวขึ้นนะครับยังคงเป็นปัจจัยเสี่ยงก็ไม่แปลกครับที่จะทำให้ราคาทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเนี่ยได้รับแรงหนุนและก็แรงกระตุ้นให้มีการขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นมานะครับนอกจากนี้วันนี้เนี่ยกองทุน SPDR Gold Trust ยังมีการเข้าสะสมทองคำเพิ่มอีก 4.68 ตันนะครับถือครองทองคำที่ระดับ 1,013.10 ตันตลอดปีหรือตั้งแต่ต้นเดือนมกราคมเป็นต้นมาครับกองทุน SPDR Gold Trust ซื้อทองคำเพิ่มไปแล้ว 37.44 ตันนะครับก็สะท้อนให้เห็นว่าทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยได้รับแรงหนุนและก็แรงกระตุ้นให้มีการเข้าซื้ออย่างต่อเนื่องจากกระแสการคาดการณ์ว่าการคุมเข้มนโยบายการเงินของ FED จะส่งผลให้เศรษฐกิจโลกมีสัญญาณชะลอตัวลงทิศทางการลงทุนในตัวสินทรัพย์เสี่ยงหรือตลาดหุ้นจะร่วงลงทองคำก็เลยได้รับอานิสงส์จากปัจจัยดังกล่าวนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเราไปดูดอลลาร์สหรัฐนะครับเราก็พบว่าในส่วนของตัวดอลลาร์สหรัฐเนี่ยมีสัญญาณหรือมีทิศทางของการแข็งค่าขึ้นด้วยนะครับซึ่ง เป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กดดันให้ทองคำขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นได้ในระดับที่ค่อนข้างจำกัดเพราะว่าดอลลาร์ในฐานะสกุลเงินปลอดภัยก็ได้รับแรงหนุนหรือแรงกระตุ้นจากประเด็นดังกล่าวเช่นกันครับ มาดูสถานการณ์โควิด -19 ในไทยหน่อยดีกว่านะครับต้องบอกว่าวันนี้สถานการณ์จำนวนยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่น่าวิตกกังวลเหมือนกันครับเมื่อวานถ้าเราจำกันได้ตัวเลขจะอยู่ 6,000 ปลายๆนะครับวันนี้ตัวเลขก้าวกระโดดขึ้นมาครับบวกขึ้นมาประมาณ 800-900 รายเลยนะครับมาอยู่ที่ระดับ 1,587 ราย ขณะที่ยอดผู้เสียชีวิตเมื่อวานอยู่ที่ 12 วันนี้ก็กระโดดขึ้นมาที่ระดับ 19 นะครับทำให้ความหวังว่าจำนวนยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่จะต่ำกว่า 5,000 แล้วก็ยอดผู้เสียชีวิตรายใหม่ต่อวันเนี่ยจะต่ำกว่า 10 ราย หรือเป็นตัวเลขหลักเดียวเนี่ยไกลจากความเป็นจริงมากขึ้นไปอีกนะครับ ขณะที่หากเรามาดูในส่วนของจำนวนผู้ป่วยที่มีอาการปอดอักเสบยังอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงนะครับ ก็คือ 519 ราย แล้วก็ผู้ป่วยที่ใช้เครื่องช่วยหายใจอยู่ที่ระดับ 97 รายนะครับ สัญญาณดังกล่าวเนี่ยสะท้อนให้เห็นว่าแม้ว่าการระบาดของโควิดสายพันธุ์โอมิครอนในไทยจะมีการระบาดมากขึ้น แต่จำนวนผู้ป่วยที่มีอาการปอดอักเสบ แล้วก็ใช้เครื่องช่วยหายใจก็ยังคงอยู่ในระดับสูงนะครับ ซึ่งกลุ่มดังกล่าวเนี่ยเป็นกลุ่มเสี่ยงที่อาจจะมีโอกาสที่จะเป็นผู้เสียชีวิตรายใหม่ แล้วก็จะมาดันให้ยอดผู้เสียชีวิตรายใหม่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นด้วยนะครับแนวโน้มดังกล่าวยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กดดันการขยับหรือการปรับตัวขึ้นของทิศทางตลาดหุ้นของไทยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกว่าทิศทางราคาน้ำมันดิบตลาดโลกที่มีการพุ่งทะยานขึ้นนะครับ โดยเฉพาะ WTI ที่ขึ้นถึง 2.29% มาขึ้นมาอยู่ที่ระดับ 85.6 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลเมื่อวานนี้นะครับ จากสถานการณ์เกี่ยวกับ ความตึงเครียดในตะวันออกกลาง ความตึงเครียดระหว่างรัสเซียกับยูเครน ยังเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่น่าจะส่งผลเชิงบวกต่อหุ้นกลุ่มพลังงานนะครับ ก็น่าจะทำให้ทิศทางตลาดหุ้นของไทยอ่อนตัวและย่อตัวลงไม่เยอะ หรือมีโอกาส rebound แล้วก็ฟื้นตัวขึ้นได้ครับ นอกจากนี้นักลงทุนยังคงจับตาดูการเปิดเผยตัวเลขสต็อกน้ำมันดิบประจำสัปดาห์นะครับ จะเปิดเผยในคืนนี้เวลา 4 ทุ่ม 30 นาทีซึ่งคาดการณ์ว่าสต็อกน้ำมันดิบจะลดลง 2.1 ล้านบาร์เรลนะครับการปรับตัวลดลงของสต็อกน้ำมันดิบยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับที่น่าจะส่งผลเชิงบวกต่อราคาน้ำมันดิบ แล้วก็น่าจะส่งผลเชิงบวกต่อทิศทางของหุ้นกลุ่มพลังงานนะครับให้มีโอกาสขยับแล้วก็ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น นอกจากนี้เราจะเห็นนะครับว่าเมื่อวานนี้ในส่วนของหุ้นในกลุ่มธนาคารหรือกลุ่มแบงค์นะครับขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นได้ค่อนข้างดี ส่วนหนึ่งก็ได้รับการตอบรับจากแนวโน้มที่ FED จะมีการขยับหรือปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายซึ่งจะส่งผลเชิงบวกต่อหุ้นกลุ่มธนาคารนะครับ แนวโน้มดังกล่าวถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้ในส่วนของนักลงทุนต่างชาติ วันนี้เนี่ยยังกลับเข้ามาซื้อสุทธิในฝั่งตลาดหุ้นไทยนะครับ ซื้อสุทธิในฝั่งตลาด TFEX 2,341 สัญญา แล้วก็ไปซื้อสุทธิในฝั่งตลาดหุ้น 3,421.04 ล้านบาทครับ ก็ยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้ค่าเงินบาทในช่วงเช้าวันนี้เนี่ยมีสัญญาณหรือมีทิศทาง ที่แข็งค่าขึ้นมาเล็กน้อยนะครับหลุดในส่วนของระดับ33 บาทต่อดอลลาร์ลงมานะครับก็เลยเป็นอาจจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กดดันราคาทองคำแท่ง 96.5 ในประเทศให้ขยับหรือปรับตัวขึ้นได้ในระดับที่ค่อนข้างจำกัดนะครับอย่างไรก็ตามนะครับเรายังมองว่าโดยภาพรวมของตลาดหุ้นของไทยเนี่ยยังมีลักษณะหรือมีรูปแบบของการแกว่งตัวในทิศทาง sideway down นะครับทางนี้เนี่ยถ้าเราดูทิศทางหรือโมเมนตัมของทิศทางตลาดหุ้นไทยนะครับเราจะเห็นค่อนข้างชัดครับว่าตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้แม้ว่าจะสามารถปิดตลาดในแดนบวกได้นะครับแต่ระหว่างวันตัวดัชนี Set 50 Index Future ตัว Series H22 มีการอ่อนตัวและย่อตัวลงมาทำระดับต่ำสุดหรือทำโรใหม่จากสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับไม่ใช่ทำโลรายวันนะครับทำโลในรายสัปดาห์ภาพโดยรวมเนี่ยยังมีลักษณะของการแกว่งตัวซึมตัวลงหรืออ่อนตัวลงลดในส่วนของระดับสูงสุดลงนะครับดังนั้นวันนี้ YLG จึงให้แนวต้านสำหรับตัว Set 50 Index Future ที่ต้องจับตานะครับคือ 982 จุดเป็นต้านแรกนะครับต้านสำคัญ 988 จุดเป็นกรอบแล้วก็ Channel ของทิศทาง sideway down ด้านบนนะครับถ้าดัชนีขยับและปรับตัวขึ้นไปไม่ผ่าน 982 988 ยังแนะนำเปิดสถานะขายนะครับหรือการถือสถานะขายยังคงได้เปรียบถ้าดัชนียังไม่ผ่าน 988 จุดหรือผ่านกรอบที่เป็นเส้นแนวต้านเส้นปะสีดำด้านบนนะครับเมื่อดัชนีปรับฐานและอ่อนตัวลงครับแกปและกรอบแนวรับด้านล่างเนี่ยจะมีการปรับตัวลดลงมาจากโลของวันนี้นะครับที่ระดับ 968 969 เราให้แนวรับสำหรับวันนี้ตามเส้นที่เฉียงลงครับเป็นแนวรับระดับ 966 นะครับซึ่งเรามองว่าดัชนีอาจจะอ่อนตัวและย่อตัวลงมาไม่เยอะโดยภาพรวมของตลาดหุ้นไทยวันนี้อาจจะเป็นลักษณะของการเคลื่อนไหวหรือแกว่งตัวในกรอบเพื่อรอผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐนะครับว่าจะมีการคุมเข้มนโยบายการเงินมากน้อยแค่ไหนถ้าคุมเข้มนโยบายการเงินไม่มากหรือเป็นไปตามที่ตลาดคาดการไว้ตลาดหุ้นไทยก็อาจจะลงไม่เยอะครับแต่ว่าถ้าปรากฏว่ามีท่าทีการคุมเข้มนโยบายการเงินที่แข็งกร้าวนะครับมากกว่าที่ตลาดคาดการณ์และประเมินเอาไว้อาจจะกดดันการลงทุนในตัวสินทรัพย์เสี่ยงหรือตลาดหุ้นของไทยให้ลงได้เยอะๆเหมือนกันก็มองว่าถ้าหลุด 966 ลงมาเนี่ยเป็นเส้นแนวรับเส้นแรกนะครับจะมีรับถัดไปที่ระดับ 959 นะครับทั้งนี้อย่างไรก็ตามยังคงเน้นการทำกำไรระยะสั้นนะครับแล้วก็เป็นการปรับพอร์ตหรือปรับ position เพื่อรับแรงกระแทกหรือรับผลกระทบจากการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดที่จะเกิดขึ้นในค่ำคืนนี้นะครับ มาดู Single Stock Future ครับวันนี้แนะนำในส่วนของหุ้นบริษัท SCG Packaging หรือ SCGP SCGP เป็นบริษัทลูกของปูนใหญ่นะครับ ดำเนินธุรกิจด้านบรรจุภัณฑ์แบบครบวงจร เริ่มต้นตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำครับ ผลิตตั้งแต่กระดาษเพื่อนำไปทำบรรจุภัณฑ์ บรรจุภัณฑ์ที่มีการจำหน่ายก็เป็นบรรจุภัณฑ์ทั้งในอุตสาหกรรมในอาหาร แล้วก็บรรจุภัณฑ์เพื่อสิ่งแวดล้อมครับ SCGP หรือว่า SCG Packaging มีการเปิดเผยผลประกอบการในปีที่ผ่านมาหรือปี 2021 นะครับกำไรปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นถึง 28% หากเทียบจากช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมา ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีกำไรสุทธิแค่ 7% เท่านั้นนะครับ แต่ว่าโทษครับ ปี 2020 มีกำไรสุทธิ 7% แต่ปี 2021 หรือปีที่ผ่านมาเนี่ยกำไรสูงถึง 28% ครับ ถ้าคิดเป็นเงินสุทธิก็สูงถึง 8,294.36 ล้านบาทนะครับ กำไรโตถึง 28% แล้วก็ขึ้นมาประมาณ 8,000 กว่าล้านนะครับ ทำให้แนวโน้มผลการดำเนินงานของตัว SCGP มีแนวโน้มปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น หรือว่ามีกำไรเติบโตมากขึ้นนะครับ ทางนี้เนี่ยต้องบอกว่าผลประกอบการใน quarter 4 หรือใน quarter สุดท้ายของปี เติบโตอย่างชัดเจนนะครับ quarter 4 มีกำไรเพิ่มขึ้น 42% ถ้าเทียบจากไตรมาส 4 ของปีก่อนหน้าก็เพิ่มขึ้นแค่ 19% เท่านั้น ทั้งนี้สะท้อนให้เห็นครับว่าการผ่อนคลายมาตรการการคุมเข้มโควิดในอาเซียนนะครับทำให้อุปสงค์ในตัวผลิตภัณฑ์ของ SCGP ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับ แล้วก็รายได้จากการขายในไตรมาส 4 เนี่ยสูงถึง 35,145 ล้านบาทนะครับ ผลประกอบการที่สดใสในลักษณะดังกล่าวครับ ก็ทำให้มีการจ่ายปันผลออกมานะครับ มีการประกาศขึ้น XD ในวันที่ 5 เมษายน แล้วก็จะจ่ายปันผลในวันที่ 25 เมษายนของปีนี้นะครับ โดยมีการจ่ายปันผลต่อหุ้นเนี่ย 65 สตางค์ต่อหุ้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นหุ้นตัวหนึ่งที่น่าสนใจในการลงทุนนะครับ แล้วก็ถ้าดูจากภาพโดยรวมของตัว SCGP ราคาปรับฐานแล้วก็มีการอ่อนตัวลงมาเคลื่อนไหวอยู่ใกล้กับกรอบแนวรับด้านล่างค่อนข้างมากนะครับ ดังนั้นเนี่ยให้จับตาดูแนวรับแรกครับที่ระดับ 60 บาท 50 สตางค์ ซึ่งเป็นฐานของดัชนีเราเห็นการอ่อนตัวและการย่อตัวลงมาของตัวหุ้น SCGP ที่ระดับดังกล่าวแล้วเกิดการเด้งขึ้นหรือการดิดตัวขึ้นหลายครั้งนะครับ ทางนี้เนี่ยเรามองว่าถ้าไม่หลุดรับแรกที่ระดับ 60 บาท 50 สตางค์ น่าจะเห็นของการไต่ระดับหรือการขยับขึ้นไปได้ถึง 63 บาท 25 ถึง 64 บาท 50 ตังค์นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าหลุดในส่วนของระดับดังกล่าวเราแนะนำว่า ให้ชะลอการลงทุนไปที่รับถัดไปหรือจะตัดขาดทุนบางส่วน เพื่อไปรอเข้าซื้อที่แนวรับถัดไปที่ระดับ 59 บาทนะครับ แต่การขยับหรือการปรับตัวขึ้นอาจจะขึ้นได้จำกัดแล้วนะครับ ก็อาจจะขึ้นได้ที่ระดับ 63 บาท 25 สตางค์เท่านั้นนะครับ ดังนั้นเรายังมองว่าแนวรับแรกแถวๆระดับ 60 บาท 50 สตางค์เนี่ยน่าจะหลุดยากนะครับ ถ้าไม่หลุดยังเป็นลักษณะของการเข้าซื้อ SCGP หรือเป็นลักษณะของการเปิดลอง SCGP H22 ก็น่าจะสามารถทำกำไรจากทิศทางของการฟื้นตัวหรือการปรับตัวขึ้นจากข่าวบวกในช่วงสั้นได้เช่นกันนะครับ ช่วงนี้ YLG Future ยังมีโปรโมชั่นอยู่นะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการลงทุนในตลาด TFEX ตอนนี้ YLG Future ลดค่าธรรมเนียมการซื้อขายลงสูงสุด 80% ตั้งแต่สัญญาแรกนะครับ Set 50 เหลือ 15 บาทครับ Go Online เหลือ 40 บาท แล้วก็ Block Trade คิดค่าธรรมเนียมเพียงแค่ 0.07% USD Future คิดค่าธรรมเนียมการซื้อขายเนี่ย เพียงแค่ 5 บาท 50 สตางค์เท่านั้นเองนะครับนอกจากนี้ถ้านักลงทุนต้องการไปเทรดในตลาด CME Group ซึ่งเป็นตลาดอนุพันธ์ที่ใหญ่ที่สุดนะครับ เทรดได้ทั้งทองคำโคเมกน้ำมันไนเมกนะครับ ถ้าอยากจะเปิด long น้ำมันไนเมกก็สามารถเปิดบัญชี CME Group กับ YLG Future ได้ครับ หรือว่าจะ short ในฝั่งของดัชนี S&P 500 NASDAQ แล้วก็ดาวโจนส์ก็สามารถทำได้นะครับ หรือว่าจะเข้ามาเทรดเก็งกำไรในตัว USD Future หรือดัชนีดอลลาร์สหรัฐก็สามารถทำได้ครับยังมีการเทรดในตัว Bitcoin และก็ Ethereum สามารถทำการเปิดบัญชีเทรดในตลาด CME Group กับ YLG ได้เช่นเดียวกันนะครับ มาดูในส่วนของแนวโน้มแล้วก็ทิศทางของตัวราคาทองคำกันหน่อยดีกว่าครับ ราคาทองคำยังคงมีทิศทางแล้วก็โมเมนตัมที่ค่อนข้างสดใสนะครับ ถ้าเราดูจากกราฟเนี่ยเราจะเห็นค่อนข้างชัดเลยครับว่าทิศทางหรือโมเมนตัมของตัวราคาทองคำยังมีการแกว่งตัวอยู่ในทิศทางขาขึ้นนะครับ ค่อนข้างชัดเจนแต่การขยับแล้วก็การปรับตัวขึ้นของตัวราคาทองคำยังขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นได้ไม่ไกลนะครับ ส่วนหนึ่งต้องบอกว่าดอลลาร์สหรัฐที่มีทิศทางแข็งค่าขึ้นมา ยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กดดันการปรับตัวขึ้นของตัวราคาทองคำนะครับ ประกอบกับการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่า FED ยังคงเป็นปัจจัยสำคัญเลยครับที่ตลาดจับตาดู ดังนั้นถ้าราคาทองคำขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นไปก่อนนะครับ เรามองว่าการที่ราคาจะผ่านในส่วนของแนวต้านสำคัญในโซน 1,863 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ในระยะสั้นน่าจะเป็นไปค่อนข้างยาก ถ้าผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐยังคงยืนยันว่าจะขึ้นดอกเบี้ยปรับลดงบดุลในอนาคตนะครับ ดังนั้นเนี่ย 1863 เป็นเป้าหมายสำหรับรอบนี้นะครับ แล้วก็เป็นกรอบแล้วก็ channel เส้นสีเขียวด้านบนนะครับ ที่เราเชื่อมระดับสูงสุดแต่ละจุดเข้าหากัน ดังนั้นเราจะเห็นครับว่ารอบที่ผ่านมาเวลาทองคำขยับและปรับตัวขึ้น มาชนเส้นสีเขียวด้านบนที่เมาส์ชี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเรามองไว้ที่ระดับ 1863 นะครับ ถ้าไม่ผ่านจะมีแรงขายทำกำไรสลับกลับลงมามากขึ้น และ 1863 นะครับ เป็นการเชื่อมระดับสูงสุดในช่วงเดือนมิถุนายนบริเวณ 1,912 ระดับสูงสุดของเดือนพฤศจิกายน 1,887 นะครับ เข้าหากันเป็นการลากเส้นปะตรงนี้นะครับ เข้าหากัน ดังนั้นเนี่ยถ้าราคาขึ้นไปชนระดับดังกล่าว เห็นไหมครับ เป็นเส้นปะกับเส้นสีเขียวตัดกันจะเป็นแนวต้านที่แข็งแกร่ง ถ้า การประชุม FED ไม่ได้มีเซอร์ไพรส์ออกมาเป็นบวกกับทองคำนะครับอาจจะต้องระมัดระวังราคาอ่อนตัวและย่อตัวลงทั้งนี้ทั้งนั้นสำหรับนักลงทุนที่มีทองคำอยู่นะครับราคาขยับและปรับตัวขึ้นไปแล้วแนะนำแบ่งขายเพื่อลดความเสี่ยงหรือปรับพอร์ตหรือปรับ position นะครับเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงของตัวราคาทองคำออกมาครับแต่ว่าถ้าราคาทองคำเกิด อ่อนตัวและย่อตัวลงมาถามว่าจุดไหนเป็นจุดที่น่าจะทำการเข้าซื้อนะครับระยะสั้นเลยครับให้ดูบริเวณ 1,835 1,833 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับเป็นการดูจากแนวโน้มหรือโมเมนตัมที่เป็นเส้นปะของตัวราคาตรงนี้นะครับถ้าราคาไม่หลุดในส่วนของเส้นปะซึ่งเป็นการแบ่งกรอบด้านบนกับด้านล่างเนี่ยเรามองว่าการอ่อนตัวและการย่อตัวลงมาของราคาทองคำเป็นไปอย่างจำกัดก็น่าจะค่อยๆไต่ระดับแล้วก็ขยับขึ้นไปนะครับโซน 1,833 1,834 เคยเป็นไฮที่ราคาทองคำขยับและปรับตัวขึ้นมาชนแล้วเกิดการอ่อนตัวและย่อตัวลงไปด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยการที่ราคาทองคำสามารถยืนเหนือ 1833 ได้จะทำให้แนวโน้มและโมเมนตัมของตัวราคาทองคำหรือแรงซื้อสลับกลับไปมากขึ้นโอกาสที่ราคาทองคำจะขยับและปรับตัวขึ้นต่อก็ยังมีนะครับแต่ถ้าหลุด 1833 ลงมาถือว่าเป็นจังหวะที่ดีในส่วนของการเข้าสะสมทองคำเพิ่มนะครับถ้าราคาไม่หลุดในส่วนของบริเวณ 1,819 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นการเชื่อมระดับต่ำสุดแต่ละจุดตรงนี้นะครับของเส้นสีเขียวข้างล่างนะเข้าหากันก็มองเอาไว้ว่าน่าจะเป็นจุดปลอดภัยในส่วนของการเข้าซื้อหรือการสะสมทองคำเพิ่มเติมในระยะสั้นนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐเป็นลบมากนะครับหรือว่ากดดันทองคำมากๆจนหลุดบริเวณ 1,819 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เรามองว่าทองคำอาจจะอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาหาแนวรับถัดไปในโซน 1,790 ถึง 1,770 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ดังนั้นควร stop loss หรือตัดขาดทุนก่อนเพื่อไปรอดูการตั้งฐานในโซน 1,700 ปลายๆอีกครั้งหนึ่งนะครับทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับเงินทุนของนักลงทุนครับถ้ามีเงินทุนมากๆจะทำการ ซื้อถัวหรือซื้อเฉลี่ยตามแนวรับต่างๆก็ได้หรือว่าถ้ามีทองยังไม่มีทองคำก็สามารถทำได้นะครับแต่ถ้ามีทองคำอยู่แล้วก็ขึ้นอยู่กับกลยุทธ์เลยว่าถ้าหลุด 1,819 จะตัดขาดทุนไหมเพราะเรายังมองนะครับว่าประเด็นเงินเฟ้อแล้วก็ประเด็นความตึงเครียดระหว่างประเทศอาจจะทำให้ราคาทองคำตลาดโลกเนี่ยอ่อนตัวและย่อตัวลงมาในระดับจำกัดนะครับทั้งนี้หากคิดเป็นราคาทองคำแท่ง 96.5 นะครับแนวต้าน 28,000 โทษครับแนวต้าน 1,863 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ก็จะอยู่ประมาณ 29,000 บาทต่อบาททองคำนะครับในส่วนของแนวรับในโซน 1,833 จะอยู่บริเวณ 28,500 บาทนะครับแล้วก็รับสำคัญบริเวณ 1,819 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์จะอยู่บริเวณ 28,300 บาทต่อบาททองคำนะครับในส่วนของ Gold Future ก็จะมีส่วนต่างจาก Gold Spot เนี่ยอยู่ประมาณ 2 เหรียญนะครับแนวต้านจะอยู่บริเวณ 1,863 นะครับแนวรับจะอยู่ 1,835 จุด stop loss หรือตัดขาดทุนฝั่งซื้อจะอยู่บริเวณ 1,821 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ มาดูในส่วนของราคาทองคำแท่ง 96.5 ในวันนี้นะครับYLG เนี่ยประกาศราคาซื้อเข้าแล้วก็ขายออกนะครับ ช่วงเช้าเนี่ยซื้อเข้าสำหรับทองคำแท่ง 96.5 28,780 บาท ขายออก 28,810 บาทนะครับ ทองคำแท่ง 99.99% ก็อยู่ที่ระดับ 29,835 บาท เป็นซื้อเข้าแล้วก็ขายออก 29,855 บาทนะครับ ซื้อกับขายทองคำแท่ง 99.99 เนี่ยต่างกันเพียงแค่ 20 บาทเท่านั้นเองนะครับ ครับ ในส่วนของปัจจัยที่ยังคงต้องจับตาในค่ำคืนนี้นะครับ ก็จะมีการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐและก็ FED นะครับ ยังแนะนำให้นักลงทุนเนี่ยทำการจับตาหรือทำการติดตามนะครับ เพราะว่าการประชุมที่จะทราบผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐในค่ำคืนนี้เวลาประมาณ 02:00 น.ตามเวลาประเทศไทย จะส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของราคาทองคำค่อนข้างมากทีเดียวนะครับ นอกจากนี้ครับก่อนที่เราจะทราบผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐนะครับ ช่วงหัวค่ำประมาณ 4 ทุ่มจะมีการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐครับ เป็นยอดขายบ้านมือสองประจำเดือนธันวาคม และก็ 4 ทุ่มครึ่งเป็นการเปิดเผยตัวเลขสต็อกราคาน้ำมันดิบในฝั่งสหรัฐครับ สามารถใช้ชุดตัวเลขดังกล่าวเป็นชุดตัวเลขที่ประกอบการตัดสินใจลงทุนได้เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับลูกค้าที่ต้องการลงทุนในฝั่งทองคำแท่งนะครับ ก็ตอนนี้ YLG Bullion มีการลดวางเงินประกันลงปกติ 100,000 ลดลงมาเหลือ 50,000 นะครับ 50,000 เนี่ยซื้อทองคำแท่ง 99.99 ได้สูงสุด 1 กิโล ทองคำแท่ง 96.5 ได้60 บาทนะครับ ถ้าสนใจก็โทร 02-687-9888 ได้นะครับ ยังไงก็ตามสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ขอให้โชคดีในการลงทุน อย่าลืมปรับพอร์ตและปรับ position ในการลงทุน เพื่อเป็นการควบคุมความเสี่ยงนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ